ครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็มาแนะนำเกี่ยวกับ สินค้าจากประเทศ ซาอุเดียนะครับซาอุดีนะครับก็คือมาจากมาเล ซาอุดิอาระเบียนะครับก็คือมาจากเมืองมากะนะครับที่นู่นจะมี วิธีการใช้คือไว้ เปลี่ยนสีเล็บนะครับ nail นั่นเล็บแอปเปิล เกี่ยวกับเปลี่ยนสีเล็บจากสีอย่างนี้นะให้เป็นสีชานะครับ สำหรับผู้หญิงนะครับลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วไม่มี ไอ้ตรงนี้สามารถมุสลิมสามารถใช้ได้เพราะมัน เป็นมาจากธรรมชาตินะบางคนก็ไปกรอกสีผมก็ได้นะครับแล้วแต่ นะครับซาอุดีนะครับซาอุเดีย นะครับก็เห็นได้ว่านะครับ มีหลายหลอดครับวันนี้แต่ว่า แค่มา present หลอดเดียวก็พอ นะครับจะมีหลายรุ่นนะครับ เอาแบบแรกก่อน แบบนี้ก่อนนะครับลักษณะเขาจะเป็นสีอย่างนี้นะครับ นี่เป็นสีชานะครับลักษณะนี้ ก็ลักษณะเราแกะให้ดูนะครับ มาก็เป็นเทียนเขาเรียกว่าเป็นเทียนนะเทียนมาใส่ที่ เป็นหลอดนะครับแล้วก็ ยี่ห้อนี้ก็ส่วนมากใช้ได้มาตรฐานนะครับ Nail henna นะครับคือหมายถึงว่า เปลี่ยนสีเล็บนะครับ มันเป็นคล้ายๆสีชานะแล้วก็มาติดที่เล็บนะครับมันก็สามารถที่จะ เปลี่ยนสีของเล็บเรานิ้วเรานะก็คือมุสลิมใช้ได้เพราะไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ มองเห็นไหมครับโฟกัสนิดนึง นะฮะพอบีบออกมาลักษณะเป็นนะ คล้ายๆเป็นเทียนนะฮะ อันนี้ไม่ใช่เป็นเทียนเป็นอะไรเป็นคราบ สักครู่นะฮะ ออกมายัง พอมันแข็งที่ปลายนะเราต้องหาอะไรไปแหย่มันก่อนก็คือลักษณะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือเอาเข็มนะครับ เสียบเข้าไปที่จะ เปลี่ยนสีนะครับ ก็มาจากนะแฟนบอกว่ามาจากซาอุดิอาระเบียนะครับเป็นของฝากจากที่นู่นนะครับ ก็ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ก็คงจะประมาณสัก50 บาทหรือว่า30-50 บาทโอเคนะครับ10 เหรียญเอ้ย10 เหรียญเหรียญละ7 บาท ก็จะ10 บาท ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับอย่าลืมติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะแนะนำอีกตัวนะคือเป็นอันนี้เป็นสีชานะครับ